ผู้ว่าอยุธยาน้อมนำพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ส่งเสริมสถานประกอบการ ครัวเรือนปลูกผักกินเอง วันนี้เวลา 10:30 น.ที่บริษัทคอสมอส บริวเวอรี่ ประเทศไทย จำกัด ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวจารุณี กังวานวงศ์สกุล กรรมการผู้จัดการ พร้อมคณะผู้บริหาร ให้การต้อนรับนายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมนำเสนอข้อมูลของบริษัท และนำเยี่ยมโรงเรือนเพาะเห็ดและผักสวนครัวรั้วกินได้ ภายในสถานประกอบการ นายนิวัฒน์ รุ่งสาครเปิดเผยว่า ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้เกิดโครงการบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ขึ้นทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้อมนำพระราชดำริดังกล่าว มาส่งเสริมให้สถานประกอบการ และภาคครัวเรือนได้ปลูกผักกินเอง เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารและยา ไปสู่ทุกครัวเรือน ให้เกิดคลังอาหาร ชุมชนท้องถิ่น สามารถจัดการตนเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน สามารถพึ่งตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่าย สร้างรายได้ระยะสั้น ทั้งในระดับครัวเรือนและระดับกลุ่มอาชีพ เพื่อให้เกิดกิจกรรมเกื้อกูลในชุมชน เกิดชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย มีถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อให้มีผักอินทรีย์บริโภค และล้อมรั้วล้อมรักด้วยผักสวนครัว และเป็นกิจกรรมปลูกผักสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยการยึดหลักสามสร้าง คือ 1. สร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการปลูกผักจำนวน 10 ชนิดขึ้นไป เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการขยะเปียก เพื่อลดภาวะโลกร้อน และ 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา เพื่อสาธารณะและประโยชน์อีกด้วย จัดทำโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา